โหรรัตนโกสินทร์เตือน ดาววิปริตเกือบทั้งกระดาน อย่าประมาท สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวดีๆ ที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันเหมือนเดิมอีกเช่นเคยครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับ โหรรัตนโกสินทร์เตือนอย่าหลอกตัวเอง ดวงดาววิปริตเกือบทั้งกระดาน จะขึ้นยันไหนไปหาโลกสวย อีกไม่กี่วัน ดาวก๊กโจรจะรวมตัว แถมดาวก๊กเศรษฐีก็แตกเอง จะชิงไปเปิดพอร์ตฝั่งไหน ก็โดนเจ้ามือลากมากินเรียบ อย่าประมาทในการลงทุน พายุใหญ่ น้ำป่าไหลหลาก ดินโคลนถล่มแผ่นดินไหวไฟป่า มาตามนัด ความโหดร้ายรุนแรงเต็มหน้าฟีดข่าว พายุฝนยังไม่จบง่ายๆ โรคภัยไข้เจ็บ ภัยพิบัติ เหตุการณ์รุนแรง พิษเศรษฐกิจ ปัญหาการเมือง จะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราในช่วงหลายเดือนต่อจากนี้ไป แต่ไม่ได้อยู่ตลอดชีวิตแน่ๆ เดี๋ยวดาวหายวิปริต อาจารย์จะเอาข่าวดีมาฝากก่อนใครแน่เลย ตอนนี้ อยู่กับความเป็นจริงด้วยความเข้าใจ จะได้วางแผนชีวิตได้ถูกต้อง คนรู้โหราศาสตร์ไม่ประมาทกับชีวิต ก็อยู่รอดปลอดภัย คนที่มีดาวประจำตัวเป็นดาวราหู ถึงเวลาที่จะออกไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยากแล้ว ภัยธรรมชาติรุนแรงคนลำบากเยอะ ใครอยู่ใกล้ที่ไหนช่วยที่นั่น ชีวิตจะได้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง โหรฟองสนาม เปิดคำทำนายผ่านบทความ ดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ที่ลัคนาสถิติราศีเมษนั้น ด้านร้ายด้านดีก็มี เริ่มตั้งแต่ประมาณเดือนมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาแล้วที่ประชาชนเริ่มเข้าเคราะห์เดือดร้อน ทั้งด้านเศรษฐกิจภัยพิบัติ สูญเสียใหญ่ ถ้าเป็นสมัยก่อนเรียกชาวบ้าน เจอสภาวะข้าวยากหมากแพง ที่ร้ายโดดเด่นหนักหนาที่สุด และยังอารวาสอยู่คือภัยจากโควิด สิบเก้า แถมด้วยรัสเซียรบกับยูเครน และจีนก็กำลังจะซัดกับอเมริกา ด้านเศรษฐกิจอีก ถ้าเป็นคนผู้เขียนจะสะกิด และบอกว่าดวงกำลังตกที่สุดในรอบ สามสิบ ปี โหรฟองสนามเผยดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์เตือนน้ำใหญ่กำลังจะมา ดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ดาวมฤตยูจรศูนย์เดินอยู่ในราศีพฤษภ ราหูจรแปดเดินอยู่ในราศีเมษ พระพฤหัสบดีจรห้า เดินอยู่ในราศีมีนพระเสาร์กาลกินีจรเจ็ด เดินอยู่ในราศีมังกรทำมุมถึงพระศุกร์ดวงเดิมหกที่สถิตราศีมีน และเล็งใส่พระจันทร์ดวงเดิมสองที่สถิตราศีกรกฎ โดยเกณฑ์ทางโหรที่เป็นลางบอกเหตุคือ หนึ่ง ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามมาแล้ว พระเสาร์จรตัวโทษทุกเทพเจ้าแห่งความระทม เริ่มเข้าไป เดินในราศีมังกร ภพสิบของดวงเมือง เล็งใส่พระจันทร์ดวงเดิมสอง ที่เป็นตัวแทนประชาชนผลก็คือ พลเมืองพากันเจ็บไข้ได้ป่วยมีหนี้เสีย เงินทองเศร้าโศกสูญเสียเครียดตามชโลก เสาเหล่งพระเคราะห์จันทร์ฉะนั้น บ่มีสบาย ทรัพย์สินจะสูญหายอุปสรรคจะมีมา ฆ่าคนและลูกเมียก็จะเสียและโศกา ขอคุณพระรักษา พระชนชีพจะยืนยาว สอง พระเสาร์จรยังทำมุมถึงพระศุกร์ดวงเดิม คู่ศัตรูใหญ่ผลตามโฉลกคือเสาถึงพระเคราะห์ศุกร์ปะทะทุกข์ พยาเยือนโรคร้ายและหลายเดือน ก็จะกลับจะหลาย เป็นฝีดาษลิงกลับมาอีกครั้งโจรร้ายขม้นมองหมายถึงคนชั่ว จ้องโกงชาวบ้านแบบคอลเซ็นเตอร์เป็นต้น อิริปองจะทำเข็นอายุบ่ยืนเย็น มาริษภัยจะเล่งเกรง เกณฑ์นี้ผลอีกอย่างที่ตามมา การทำมาหากินฝืดเคืองเพราะพระศุกร์ เป็นตัวแทนการทำมาหาได้ของเมืองเจออิทธิพลเสาจอมทุกข์เข้าอย่างจัง สาม ตั้งแต่วันเกิดเมืองที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา ถึง หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภัยจากพระเสาร์ ที่กล่าวมาทั้งสองข้อจะแรงผิดปกติเพิ่มเป็นสองเท่า เพราะพระเสาร์เดินในราศีมังกรได้ มาตรฐานเกษตร ที่บอดีเข้มแข็งแต่เป็นกาลกินีจรเรื่องร้ายจึงแรงผิดปกติ ตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแล้ว พฤหัสบดีจร หัวหน้าเทวดาประจำเมือง เดินเข้ามุมอับที่ราศีมีนคุ้มครองเมืองได้น้อย และจะเป็นไปถึงประมาณ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยหลักโหรทั้งสี่ข้อดังกล่าวข้างต้น ประชาชนจึงเจอเกณฑ์ด้านร้ายของเมืองครบสูตร ทั้งดินน้ำลมไฟโรคระบาด สำหรับเรื่องน้ำนั้นไม่ว่าไม่น่าไว้วางใจอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งระยะจากนี้ไป ซึ่งก่อนหน้านี้ผู้เขียนได้เคยทำนายเตือนไว้ ในแม่หมอสมัครภาคพิเศษในไทยโพสต์ ถึงดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนหนึ่งว่ามีแนวโน้ม น้ำจะท่วมใหญ่วงกว้างกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ท่วมใหญ่เป็นจุดๆ เช่นลุ่มน้ำชี มาถึงวันนี้ก็ยังย้ำอยู่เหมือนเดิมว่า ปีนี้น้ำจะท่วมหนักและท่วมวงกว้างกว่าปีที่แล้ว ให้สู้กันโดยมีลีลาการมาของฝนคือ หนึ่ง พอเข้าฤดูฝนเป็นต้นมา ฝนก็ตกวงกว้าง และน้ำมากพอประมาณ เมื่อดูตัวเลขถึง ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถิติน้ำในเขื่อนหลักของประเทศ มีเพียง เก้า อ่างเก็บน้ำเท่านั้น ที่น้ำน้อยกว่าปีที่แล้ว แต่แม้แต่จะน้อยก็ยังตีตื้นใกล้เคียงไม่ห่างกับปีที่แล้วไม่มากนัก เขื่อนหลักภาคเหนือทั้งหมดทั้งแปดเขื่อน น้ำมากกว่าปีที่แล้วทุกอ่าง รวมทั้งภูมิพลสิริกิติ์และแขวน้อยบำรุงแดน แต่สถานการณ์ฝนตกที่ผ่านมานั้น ทางโหรเป็นเพียงหนังตัวอย่าง สอง ของจริงที่กำลังจะเริ่มคือ มีเหตุปัจจัยให้ฝนเทเริ่มจาก เก้า สิงหาคม และทยอยตกไปเรื่อยถึงประมาณ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเกณฑ์นี้แม้จะมีเดือนร้อนน้ำท่วมบ้าง แต่จะได้น้ำเติมเขื่อนทางภาคเหนือมากขึ้น มีเหตุปัจจัยให้ฟ้ารั่วรอบแรกของปีประมาณระหว่าง ห้าถึงสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คาดหมายว่าเป้าหมายคืออีสานเป็นหลัก มีเหตุปัจจัยให้ฟ้ารั่วหนักระหว่างวันที่ สิบสอง ตุลาคมถึง สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คาดหมายว่าเริ่มลงมาภาคกลาง มีเหตุปัจจัยให้ฟ้ารั่วอีกรอบประมาณ ยี่สิบสี่ ตุลาคมถึงสิ้นเดือน มีเหตุปัจจัยให้ฟ้ารั่วหนักประมาณ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำไปสู่ลางน้ำท่วมใหญ่ดินถล่ม โดยมีน้ำท่วมใหญ่จะเห็นชัดเจนในวงกว้างของเมืองเริ่มตั้งแต่ประมาณ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป ครั้นตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป ถึงคิวน้ำท่วมภาคใต้ เมืองมีจังหวะที่อาจจะเกิดความคับขันทางน้ำเริ่มประมาณ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป จนถึงสิ้นปีถึงข้ามปี หวังว่าผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆ รวมทั้งกรุงเทพมหานคร จะเตรียมตัวให้พร้อม เพราะมุมดาวใกล้เคียงกันนี้เคยเกิดน้ำท่วมใหญ่ ตั้งแต่เมืองรัตนโกสินทร์ได้สามปีคือปี สองพันสามร้อยยี่สิบแปด คราวนั้นมีการบันทึกไว้ว่าที่สนามหลวงน้ำสูงกว่า สี่ เมตร ยังไม่มีเขื่อนภูมิพลและสิริกิติ์และเขื่อนอื่นๆช่วยหน่วงน้ำ อีกทั้งเกณฑ์โหรใกล้เคียงกันนี้ คุณธรรมนูญผู้ว่ากทมเคยลาออกจากตำแหน่งเพราะน้ำท่วมมาแล้ว ด้วยไปทัวร์รัสเซียบอกว่าสบายดีขณะชาวบ้านที่กรุงเทพเดือดร้อนหนัก อย่างไรก็ตามผู้เขียนเป็นเพียงโหรสมัครเล่น เชื่อนักก็ไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายละเอียด มีโอกาสผิดพลาดมาก ทั้งวันเดือนและปีและทิศ แค่จำไว้ว่าน้ำใหญ่กำลังจะมาก็พอ และการฟังและใส่ใจคำเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นดีที่สุด เพราะที่นั่นคือองค์กรมืออาชีพ ใช้วิทยาศาสตร์ล้วนๆ สำคัญคือการบริหารจัดการน้ำน่าจะมีประสิทธิภาพและไม่ร้ายแรงเท่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับท่านผู้ฟังนี่ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ หากกระผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วย สุดท้ายนี้ครูกฎก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขและความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา และรักษาตนให้พ้นจากโรคภัย ไข้เจ็บทั้งปวง สำหรับคลิปนี้ครูกฎต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ